G-View Advice ASRock King ไอ ที Network Xshot สวัสดีครับ ที่อยู่กับอิงในวันนี้ก็จะเป็น Mini พี ซี แต่ว่าประสิทธิภาพนั้นเรียกได้ว่าไม่มินิเลยนะฮะสำหรับ MSI Aegis สาม ไปดูกันดีกว่าฮะ ดีไซน์ก็ยังคงเป็นแบบฉบับดั้งเดิมดุดันตามสไตล์ของ MSI Aegis Series ตัวนี้ Dimension อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คูณ สามร้อยเจ็ดสิบหก คูณ สี่ร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร ด้วยน้ำหนักทั้งหมด แปดจุดศูนย์ห้า กิโลกรัมครับ ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเห็นว่านี่เลย มีตะแกรงตรงนี้ ซึ่งตรงนี้จะมีไฟ อาร์ จี บี ลอดออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะมีการตกแต่งด้วย Kevlar โลโก้ MSI อยู่ตรงบริเวณนี้ และอันนี้จะเป็น Optical Drive ครับ ส่วน ไอ โอ ด้านหน้านะครับ ก็จะเริ่มที่ ยู เอส บี Type C แบบ Super Speed ยู เอส บี Type A สอง จุด แล้วก็ปุ่ม Power และอันนี้จะเป็นช่องหูฟังกับไมโครโฟน สามจุดห้า มิลลิเมตรครับ เหตุผลที่ต้องมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ทางด้านหน้า ก็เพื่อเป็นความสะดวกสบายของผู้ที่ใช้แว่น VR เราไม่จำเป็นต้องเอื้อมไปเสียบที่พอร์ตการ์ดจอด้านหลังอีกต่อไป จิ้มตรงนี้แล้วใช้งานได้เลยครับ ทางด้านซ้ายและขวาของตัวเครื่องโดยรวมนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการดีไซน์ให้ตัวเคสนั้นยกขึ้น มองเข้าไปทะลุจะเห็นการ์ดจอ พร้อมมีไฟเอฟเฟกต์ อาร์ จี บี ตรงนี้การ์ดจอก็เป็นสไตล์เหมือนของ Gaming X ที่ขายแยกนะฮะ ส่วนตรงบริเวณนี้จะเห็นว่านี่สำหรับเอาไว้ห้อยหูฟังหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ อเนกประสงค์ถือว่าออกแบบมาสวยงามเลยครับ มาดูทางด้านหลังนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อก็ยังคงครบครันเช่นเดิม เริ่มกันที่ Audio ด้านบนนะครับ ก็ เจ็ดจุดหนึ่ง Channel พร้อม Optical ลงมาจะเป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะครับ ทั้งหมด สี่ ช่อง ตรงนี้ อาร์ เจ สี่สิบห้า Gigabit LAN นะฮะ ซึ่งก็ใช้ชิปเซ็ต Killer E สองพันห้าร้อย DisplayPort เอช ดี เอ็ม ไอ พี เอส ทู Mouse Keyboard และ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อีก สอง ช่องครับ ขยับมาด้านข้างจะเห็นว่าพอร์ตการ์ดจอก็จะเป็นเหมือนมาตรฐานของการ์ดจอ NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ทั่วไป โดยที่มี ดี วี ไอ DisplayPort สาม ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ อีก หนึ่ง ช่อง ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นพอร์ต VR Link สำหรับเชื่อมต่อออกไปด้านหน้าครับ ขยับลงมาที่ Power Supply ตรงนี้ก็เป็น Power Supply ขนาดเล็กนะครับ เพราะว่ามันเป็น Mini พี ซี สเปคของเขาก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ แบบมาตรฐาน แปดสิบ plus Bronze ฮะ สเปคของเจ้า Aegis ตัวนี้นะครับ ซี พี ยู Intel Core ไอ เซเว่น ที่มี Boost Clock สูงสุด สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ หรือว่า ไอ เจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อย Memory สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สองพันสี่ร้อย ใส่มาแบบ Dual Channel วี จี เอ NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันเจ็ดสิบ แปด กิก จี ดี ดี อาร์ ห้า ชิป Networking จาก Killer อี สองพันห้าร้อย ในพอร์ต LAN และ Wireless Intel Dual Band AC สามหนึ่งหกแปด ครับ เรื่องการ benchmark นะฮะ เริ่มกันที่ สาม ดี Mark Fire Strike โดยเรา test เป็น สอง อัน Fire Strike Extreme ได้คะแนนที่ แปดพัน กับอีก สามสิบเก้า Fire Strike Ultra ได้ที่ สี่พันสามร้อยสี่สิบห้า สำหรับเกม จี ที เอ ที่ Resolution โฟร์ เค นะครับ ตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าเฟรมอยู่ใกล้เคียงที่ หกสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ กับค่า detail ทุกอย่างเราปรับสุดหมด อย่างที่เห็นเลยก็คือภาพมันจะนวลมากนะครับ Draw Distance จะอยู่ในแบบ Default นะฮะ Advanced Graphic Default ทั้งหมดนะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าเล่นได้สบายๆ ใกล้เคียง หกสิบ เฟรมนะครับ มีทะลุเกินไปบ้างแต่ว่ายืนพื้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าๆนะฮะ อย่าลืมนะครับว่า โฟร์ เค ตรงนี้ การ์ดจอ หนึ่งพันเจ็ดสิบ กับ ซี พี ยู เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอาอยู่แน่นอนฮะ ฉากการจราจรในเมืองนะครับ ยังคง อยู่ใกล้ๆ VSync นะครับ อย่างที่เห็นนี้ มีเกินไปบ้างเล็กน้อย ฉากรถชนก็พอมีเฟรมตกแต่ว่าโดยรวมแล้วยังถือว่าค่อนข้างนิ่งครับ Ashes of the Singularity หรือว่าเกม ดี เอ็กซ์ สิบสอง นั้นเรา test แบบ โฟร์ เค ที่ค่า Setting Standard นะครับ ได้เฟรมรวมออกมาที่ หกสิบจุดสอง เอฟ พี เอส โดยเฉลี่ย Steam VR Performance Test ได้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบเจ็ด เฟรม ค่า Setting ทั้งหมดอยู่ที่กราฟ Very High ส่วนของ Storage ตัวนี้นะครับ Drive C จะเป็น Kingston ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิก เอส เอส ดี ที่มีผล Benchmark ของ Atto อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ เมกะไบต์ต่อวินาที ทางด้าน Read และก็ด้าน Write จะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วนทางด้าน Drive D นั้นก็จะเป็น ฮาร์ดดิสก์จานหมุน เจ็ดพันสองร้อย รอบขนาด สอง เทราไบต์ครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ เครื่องแค่นี้แต่ว่าประสิทธิภาพของเขานั้นสามารถเล่น โฟร์ เค ได้สบายๆนะครับ ใกล้เคียง หกสิบ เอฟ พี เอส VR ก็สบาย ดี เอ็กซ์ สิบสอง ก็สบายเช่นกันนะฮะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท เอ็ม เอส ไอ ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่จะส่งคอมพิวเตอร์เจ๋งๆ อย่างนี้มาให้ได้ลองเล่น ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระไอที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ